สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ก็ มาขออนุญาตลงใหม่นะคะ ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ขออภัยด้วยจริงๆ น่าจะเบลอหนักมากนะคะ ขอโทษขออภัยค่ะ ก็ยังเป็นตัวเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ว่า มาจับตัวเจาะให้ใหม่ค่ะ ก็ยังเป็นตัวเดิมนั่นแหละค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ตัวเดิมสิ ตัวใหม่ค่ะ ก็มาดูกันเลยนะคะ งวดวันที่แอดสรุปให้วันที่สิบหกก่อนเนาะคะ ใครที่ ก็ขออนุญาตนะคะ เพราะว่าเช้าแล้วนะคะ แล้วมัน เสียงไก่ดังมากค่ะ ขนาดอยู่ไกลบ้าน ก็มาดูกันค่ะ วิ่งลูดนะคะ ให้ไปที่เจ็ดสี่นะคะ ของวันที่สิบหกเนาะ ก็เข้าตัวไหนบ้างนะคะ ก็เข้าเจ็ด ก็มาเข้านะคะ นอยเฉพาะกิจแตกไปค่ะ ทั้งวิ่งทั้งลูดนะคะ แล้วก็นอยพิค่ะ นอยพินะคะ แล้วก็ นอยปกนะคะ นอยปกนะคะ นอย วี ไอ พี ไม่ทำงานค่ะ นอย วี ไอ พี ไม่ทำงานนะคะ เพราะว่าเจ็ดไม่มาเลย มีสี่เดินดีตัวเดียวเลยนะคะแล้ววันนี้ที่กลัวที่สุดก็คือกลัวเจ็ดค่ะ กลัวมากจริงๆ ถ้ามาก็ ลองพิจารณากันดูค่ะ อ๋อ แล้วก็แตกสามตัวเนาะในตารางเรา ตารางเราโอ้ยก็หนวกหูอยู่ก็ขออภัยนะคะ ขออภัยค่ะ ในตารางเรานะคะ แตกนอยสามัคคีค่ะ นอยสามัคคี แล้วก็นอยปกนะคะ นอยปกแอดไม่รู้ว่าใครได้กลับหัวไหมนะคะ ส่วนตัวแอดก็ได้กลับอยู่ค่ะ เพิ่งก็มารู้ตอนหลังเหมือนกันค่ะ พอไปเยอะค่ะ ก็เลยจำไม่ได้ ก็แตกไปนอยปกแตกสองวันแล้วนะคะ นอยปกแตกสองวันแล้วนะคะ ถ้าใครไม่กลับหัวจะน่าเสียดายมากนะคะ โอ้ยที่แรกแอดเกือบร้องไห้ นึกว่าไม่ได้กลับหัวค่ะ นึกว่าไม่ได้ห้าสี่หก ใจเสียเลยตอนนั้น ก็มาแตกนี้อีกนะคะ ใครที่ยังไม่มีสูตรก็เอาสูตรนี้ไปเล่น ที่อื่นได้นะคะ สามตัวนะคะ สามตัว สามตัว ใครที่ผ่านมาแวะชมก็ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ ก็นี่เนาะก็แตก เมื่อวานก็ตองมานะคะอ่าวันนี้มาอีกค่ะเดี๋ยวจะดักไว้ วันนี้ให้นางมาอีกนะตองสี่ไปเลยค่ะ เสียงดังมากขออภัยจริงๆนะคะก็ มาดูของวันที่สิบเจ็ดนะคะก็อันเดิมนั่นแหละค่ะสิบเจ็ดตุลาคมหกห้านะคะวิ่งลูดให้ไปที่ วิ่งลูดให้ไปที่สี่หกนะคะโอ้ย แอดก็จะหลงแล้วเนี่ย วิ่งลูดให้ไปที่สี่หกนะคะจับคู่ให้ไปที่สี่หนึ่งสี่เก้านะคะสี่หกสี่สี่นะคะ แล้วก็หกหนึ่งนะคะหกหนึ่ง หกหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะหกเก้า หกหกเก้าเก้านะคะ ไปปิดประตูห้องครัวมานะคะ ก็ ขออนุญาตเริ่มใหม่นะคะขออนุญาตเริ่มใหม่ค่ะฮานอยนะคะของวันที่ สิบเจ็ดตุลาคมหกห้านะคะวิ่งลูดให้ไปที่สี่หกนะคะจับคู่ให้ไปที่สี่หนึ่งสี่เก้า สี่หกสี่สี่ค่ะ หกหนึ่งหกเก้านะคะหกหนึ่งหกเก้า เก้าหนึ่งหกหกแล้วก็เก้าเก้านะคะ อันนี้คือตัวเจาะนะคะตัวเจาะแล้วมาเด่นที่ห้าหกนะคะแอดก็กลับหัวให้เป็นห้าเก้านะคะ ขอเพิ่มให้อีกคู่หนึ่งจากที่ คู่หนึ่งจากที่ลงคลิปรอบที่ผ่านมาไปแล้วรอบรอบที่แล้วเนาะ ก็ลองดูค่ะใครไม่อยากกลับหัวก็ ก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ก็มาดูในตารางค่ะในตารางห้าหนึ่งเจ็ดนะคะในตารางห้าหนึ่งเจ็ด สามเก้าหกแปดนะคะห้าหนึ่งเจ็ด สามเก้าหกแปดนะคะ จับคู่แปดชุดนะคะให้ไปที่ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งแปด ห้าเก้าเจ็ด ห้าหกเจ็ด ห้าเก้าแปด ห้าหกแปดนะคะสามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งแปด สามเก้าเจ็ดนะคะสามหกเจ็ด สามเก้าแปด สามหกแปด อันนี้เลขทำเงินมากเลยค่ะ อาทิตย์นี้ได้เงินเยอะสุด นี่เลยค่ะ บ้านเลขที่ เลขที่บ้านนะ อันนี้แอด อันนี้ก็กลับหัวนะคะ ต้องกลับหัวค่ะ แอดก็กลัวจริงๆ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ ของงวดวันที่สิบเจ็ดนะคะ วันนี้ก็ขออภัยค่ะ ขออภัยในความผิดพลาดนะคะ ก็เสียงดังด้วยนะคะ ก็ ดูคลิปไปด้วย ฟังเสียงธรรมชาติไปด้วยนะคะ เพราะว่าเช้าแล้วนางก็ร้องแข่งกันเลยค่ะ เพราะแอดออกมาข้างนอกนะคะ ออกมาอยู่ในนี่ หากำลังจะหาข้าวกินแล้วค่ะ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ ใครชอบจับตัวไหน ถ้าเด่นๆในนี้ก็จะเป็น ห้าหนึ่ง นะคะ ใครที่ไม่ชอบรูดเนาะ แล้วแต่เลยนะคะ ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ด อันนี้คือในตารางนะคะ ในตารางนะคะ ห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ห้าเก้า ห้าหก เก้าเจ็ด ห้าเก้า เก้าแปด นะคะ นี่นี่มันเป็นชุดหน้าชุดหลังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ สามหนึ่ง นะคะ แล้วก็ สามเก้า อืม มันจะมีแปดคู่ค่ะ ถ้าไม่เอาพวกนี้มากระโดดนะคะ ถ้าไม่เอา ห้าแปด ห้าเจ็ด มากระโดดค่ะ ก็ไปได้หมดนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ก็ส่วนมากแอดก็เห็นเนาะชอบมาแบบตรงๆอย่างเงี้ยเลยบางทีถ้ามันออกอะค่ะ เนี่ยมันบางทีก็มาหนึ่งเจ็ดตรงๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ ที่จับในตารางหลายๆรอบนะคะ ที่จับดูอะค่ะ คนที่ไม่ชอบรูดนะคะ บางทีวิ่งรูดไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย มันจะมาแบบอย่างนี้ละค่ะ ในตารางก็แปลกแล้วนะ ตารางไม่มีสีค่ะ วันนี้ตารางไม่มีสี ไม่ผิดค่ะสูตร ตารางก็ไม่ผิดค่ะ ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ ในตารางไม่มีสีไม่มีศูนย์อีกแล้วนะคะ ในตาราง เมื่อวานตารางปังแต่สามตัวอย่างเดียวค่ะ ตารางจะแตกแต่สามตัวอย่างเดียวเลยค่ะ อ้าว เมื่อกี้ไก่ตอนนี้นกกรงหัวจุกแล้วค่ะ ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติค่ะ อากาศดีที่นี่ค่ะ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ ทั้งเฮงทั้งปังทุกหวยนะคะ วันนี้เงินหมื่นเงินแสนเข้าบัญชีทุกคนนะคะ ค่ะปะทงปะทูอะไรก็ว่าไปนะคะ อาหารเย็นอาหารเช้าอาหารกลางวันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีกันนะคะ ได้เฮได้ปังกันยกช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีจ้า เอาเข้าไปลูกพี่